ไปดูปาฐกถาพิเศษที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเศรษฐกิจและก็การลดความเหลื่อมล้ำนะคะ โดยอดีตนายกรัฐมนตรีได้กล่าวปาฐกถาพิเศษนะคะ โดยชี้ความท้าทายทางเศรษฐกิจของประเทศไทย ทั้งภูมิรัฐศาสตร์เทคโนโลยีโครงสร้างความเหลื่อมล้ำและก็โลกร้อนค่ะ เตือนภาคธุรกิจจะต้องปรับตัวรับมือค่ะ นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะอดีตนายกรัฐมนตรีได้เป็นประธานในพิธีปิดหลักสูตรนะคะ แอมแฟมบายฮาวรุ่นที่ 4 พร้อมกับปาฐกถาพิเศษในหัวข้ออนาคตเศรษฐกิจไทย ในมุมมองคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะค่ะ โดยยก 4 ความท้าทายหลักก็คือภูมิรัฐศาสตร์ ซึ่งไทยเนี่ยจะต้องเร่งปรับบทบาทในโลก เพื่อจะเป็นการเพิ่มอำนาจการต่อรอง สร้างกระบวนการการเจรจาการค้าที่ทุกฝ่ายยอมรับ เพื่อแสวงหาพันธมิตรต่างชาติรวมถึงส่งเสริมการท่องเที่ยว เทคโนโลยีและกับดักรายได้ปานกลาง โลกเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยีที่รวดเร็ว จึงต้องยกเครื่องระบบการศึกษาไทย ดึงคนเก่ง ด้านเทคโนโลยีจากทั่วโลก แก้ไขกฎหมาย และสร้างแพลตฟอร์มของคนไทยเพื่อคนไทย สร้างโครงสร้าง ความเหลื่อมล้ำ สังคมสูงวัย โดยบอกว่าคนที่มีรายได้มากที่สุด กับผู้ที่มีรายได้น้อยที่สุดต่างกันถึง 34.9 เท่า ความเหลื่อมล้ำมีการส่งต่อรุ่นสู่รุ่น และเป็นปัญหาสำคัญที่เกิดขึ้นในสังคม จึงต้องเร่งส่งเสริมเศรษฐกิจภาคการดูแล เร่งสร้างระบบสวัสดิการ เสริมการออมในภาคบังคับ และในส่วนของโลกร้อนก็ถือว่าเป็นความท้าทายที่ทุกประเทศเผชิญอยู่ ควรจะต้องสร้างความชัดเจนในการเปลี่ยนแปลงสู่เศรษฐกิจสีเขียว และมีการปรับโครงสร้างธุรกิจพลังงานค่ะ
คิดว่า คงจะได้มุมมองภาพกว้างนะครับให้เห็นว่านอกเหนือจาก ความท้าทายซึ่งแต่ละคนอาจจะมีในเฉพาะธุรกิจของตัวเองนะครับหรือว่าตลาด ที่เป็นของตัวเองให้เห็นภาพว่าสภาวะแวดล้อมอื่นๆที่มันเข้ามาเกี่ยวข้องเช่นปัจจัยเรื่องเทคโนโลยีนะครับหรือปัจจัยปัญหาเกี่ยวกับความเหลื่อมล้ำนะครับจะมีผลอย่างไรต่อสภาพเศรษฐกิจโดยรวมครับ
สำหรับหลักสูตรดังกล่าวนะคะก่อตั้งโดยดร.ธนพรฟักเขียวค่ะผู้ก่อตั้งนิตยสารฮาวที่ให้ความสำคัญกับการส่งต่อธุรกิจครอบครัว จึงคัดสรรหลักสูตรที่ตอบโจทย์สร้างความเข้าใจเกี่ยวกับการบริหารธุรกิจครอบครัวภายใต้แนวคิด ส่งไม้ต่อรับไม้เป็นเพื่อให้การเปลี่ยนผ่านธุรกิจครอบครัวจากรุ่นพ่อแม่ สู่ทายาทอย่างมีประสิทธิภาพ รวมถึงการสร้างเครือข่ายต่อยอดแล้วก็เพิ่มโอกาสใหม่ๆทางธุรกิจด้วยค่ะ